สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน มาเด้อจ้า มากินตำแตงด้วยกันนะเพื่อนๆ เพิ่งกลับมาจากทำบุญนะเพื่อนๆ อันนี้ตำเอง กินเผ็ดมา กินเผ็ดเผ็ดมา 4 วันละ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของตัวเอง มามาเพื่อนๆมา อันนี้กี่โมงแล้วเอ่ย อันนี้เที่ยงเนาะ จริงๆแล้วมันเป็นมื้อเช้าของแม่เนาะ แต่ว่ามากินเที่ยงเพราะว่ากว่าจะเสร็จธุระ มามาเพื่อนๆมา หิวแล้ว อันนี้ขนมจีนซื้อมาเมื่อวานนี้ กินข้าวกันหรือยังเอ่ย ได้อะไรกินเนาะแต่ละคนก็ได้ มามาเพื่อนๆมา วันนี้ขอกินมือเด้อ ช้อนก็มี กินของพวกนี้มันต้องกินมืออะเพื่อนๆ มันกินช้อนมันบ่ค่อยแซ่บอะ ไหนจะลองกินช้อนดูสิ มันบ่ได้อรรถรสในการกินเห็นไหม เห็นไหม ผลสุดท้ายก็ต้องมือ ปลาแดกก็หมด อันนี้ได้ส้มตำถ้วยสุดท้าย ปลาแดกหมด อันนี้เป็นซากปลากระป๋องเมื่อวานนี้ ก็ยังจะเอามากินอยู่ ดูดิ กินแต่แนวเผ็ดๆอะช่วงเนี้ย มันก็อร่อยอยู่นะ มันก็อร่อยอยู่นะเพื่อนๆ เคยกินขนมจีนกับยำปลากระป๋องไหม มาเด้อ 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 มองไม่ค่อยเห็นเนาะ อ่ะ ไม่กินหรอ เพิ่งกลับจากทำบุญเพื่อนๆ วันนี้ไปเพลเพราะว่าเราไม่สามารถไปวัดเช้าได้นะเพราะมันติดเด็กไปโรงเรียนไงเพื่อนๆ ถ้าส่งเด็กไปโรงเรียนก่อนถึงค่อยไปทำธุระตัวเองได้ โอ้ กินมือมันก็ติดมือเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้ว ตำแตงมันก็เป็นมันก็มีน้ำอ่ะ ตำเองก็อร่อยนะเพื่อนๆ วันนี้เหมือนฝนจะตก ไม่มีแดด เมื่อเช้า แม่เอา แม่จัดชุดมะละกอไปทำบุญเนาะ เราก็จะต้องใส่ชูรสใส่ปลาร้าใส่น้ำตาลไปด้วยใช่ไหมแบบว่าแยกไป พอดีตาเขาเห็นเขาก็เลยถามว่าเอ้า ไปทำบุญเอาชูรสไปทำบุญด้วยเหรอ แม่ก็เลยตอบไปว่า ชูรสก็ทำได้ เดี๋ยว พ่ออยู่ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวพ่อก็รู้เองแหละว่ามันมีอะไรแปลกๆที่พ่อไม่เคยเห็นอีกเยอะ <laughs> แกก็เลยเดินส่ายหัวออกจากบ้านไป คือเขาไม่รู้นะว่าชูรสก็เอาไปทำบุญได้อ่ะ ก็เมื่อเช้านี้แม่เก็บมะละกอเนาะเก็บมะละกอก็คือจัดชุดส้มตำอ่ะเพื่อนๆไปชุดหนึ่ง ช่วงนี้ตัวเองอยากกินอะไรเผ็ดๆก็เลย จัดชุดส้มตำไปทำบุญซะเลย แล้วก็ มีตำน้ำจิ้มปลาทูทอด ด้วย ถามว่าสะดวกที่จะไปไหมมันก็ไม่สะดวกหรอกนะเพื่อนๆแต่มันก็จำเป็นต้องไป เพราะว่า วันพระที่แล้วแม่ก็ไม่ได้ทำบุญเนาะก็เลยเอาพระนี้ซะเลย เขาว่าเวลาทำบุญนะเพื่อนๆให้เราทำให้ครบ ถ้าเราทำครบ ก็แล้วแต่กำลังของเราอะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไม่ต้องเยอะมาก ไม่ใช่ว่าทำแล้วเราเป็นทุกข์นะ ต้องทำแล้วเราอยู่ได้ เขาบอกว่าถ้าเราทำครบอะ ถ้าเกิดชาติหน้า เราก็จะได้อยู่ในที่ที่ มีพร้อมอ่ะเพื่อนๆมีพร้อมก็คือมีกินมีใช้ มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรประมาณเนี้ย ชาตินี้แม่ก็เลยพยายาม ทำให้มันครบ อันนี้ ตามความคิดของตัวเองนะส่วน เพื่อนๆคนไหนจะเอาไปทำตามก็ได้หรือไม่สนใจก็แล้วแต่อันนี้ก็คือในความคิดของแม่นะเพราะว่า สังเกตดู จากอะไรรู้ไหมคะ สังเกตได้จาก เห็นไหมว่าคนเราเกิดมาน่ะ บางทีเกิดมาวันเดียวกันเดือนเดียวกันแต่ ฐานะความเป็นอยู่ไม่เหมือนกันเพื่อนๆนั่นแหละคุณแม่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการทำบุญ บางคนก็สิว่าโอ้ยอีห่านี่คือบ่กินให้มันแล้วก่อนแล้วค่อยมาเว้าเนาะ มันไม่ได้อรรถรสอ่ะเพื่อนๆมันต้องกินไปด้วยพูดไปด้วย
Gee whiz, mister. Sorry I couldn't go back. I mean, I did like
ยังไม่ได้จดไว้เลยว่าอะไรในครัวหมด เดี๋ยวลืมเพื่อนๆ มี
Bad guy something.
กระเทียมหมด เดี๋ยวไปตลาดจะได้ซื้อ มีกระเทียมกับปลาร้าที่หมด อยู่บ้านนอกก็สบายดีเพื่อนๆ สบายดีอยู่ ถ้ามีเงินใช้นะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่มีเงินก็อยู่โคตรลำบากเลยแหละ
Talking about that.
แต่ว่าเราก็ต้องประหยัดด้วยนะเพื่อนๆนะ ถ้ามาอยู่บ้านนอกแล้ว ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเราก็อยู่ไม่ได้หรอก แม่ก็ไม่ได้ซื้อของทุกวันนะ คือรถกับข้าวอ่ะมันก็มาทุกวัน แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรทุกวัน จะซื้อเป็นบางวันที่มันขาด อย่างเช่นแบบคิดว่าเย็นนี้ลูกจะกินอะไร ตอนเช้าลูกจะกินอะไร ตาจะกินอะไรอะไรเงี้ย ถึงจะซื้อ แตงนี่ ก็ซื้อมาถุงหนึ่ง20ก็ แบ่งผัดให้เด็กๆไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วไอ้ที่เหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยแม่ก็ตำกินวันนี้ก็หมดแล้วนะเพื่อนๆ ส่วน มะนาว ทุกวันเนี้ย มะนาวแพง แม่ก็เดินหา ไอ้ถุงละ20 บาทก็ไม่ค่อยมีน้ำ ก็เลยเดินหากว่าจะได้กับเจ้าสุดท้าย ถุงละ10 บาท น้ำเยอะมาก เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะ คือที่คุณแม่ลงคลิปอะคุณแม่จัดเป็นชุดไปถวายพระอะ เป็นชุดส้มตำไปถวายพระนะลูกใหญ่แบบนั้นเลย เขาขายถุงละ10 บาท น้ำเยอะมาก เสียงจะดังนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาดูหนังกันอยู่ เมื่อเช้าไปซื้อกาแฟเย็น ก็เลยได้ต้นไม้มาไว้ปลูกนิดนึง เดี๋ยวต้นอะไรเดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดูตอนเย็นเนาะ ขอเขา ไม่อยากซื้อ เอ ต้นอะไรที่ว่าเราปลูกแล้วเรากินไม่ได้อะแม่จะไม่ค่อยปลูกเยอะเพราะว่า มันจะเหนื่อยกับการดูแล แม่จะเน้นเฉพาะอะไรที่มันกินได้หรืออะไรที่แบบชอบจริงๆถึงจะปลูกนะเพื่อนๆนะ เติมอีกนิดนึง บางวัน แม่ก็กินแค่มื้อกลางวันมื้อเย็นก็ไม่ได้กินนะเพื่อนๆ อยู่ที่ว่าหิวไหมถ้าไม่หิวก็ไม่กิน ก็ มีหลายคนนะเพื่อนๆที่ว่าเขาไปทำงานอยู่ในกรุงเทพอ่ะ แล้วเขากลับมาอยู่บ้านนอกอ่ะ ที่แน่ๆคือ บ้านใกล้ๆกันอ่ะ มีละหนึ่งบ้าน อันนี้คือไม่นับบ้านอื่นนะ มาเพื่อนๆมาอร่อยมากเลย คือ 4-5 วันมาเนี้ย กินแต่ของเผ็ดๆจนกระเทียมกับหอมหมดครัวแล้วเพื่อนๆเอ้ย เปิดได้ปกตินะ บอกคนที่เขาดูหนังว่า เปิดได้ปกตินะ เดี๋ยวเขาจะเบื่อ เพราะว่า เราคุยนาน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆ มาชวนกินตำแตง กับขนมจีน หลังจากไปทำบุญมา เดี๋ยวคลิปไปทำบุญเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่จะลงให้ดูเนาะ แล้วเดี๋ยว คลิปกินอาหารเนี่ย เดี๋ยวจะลงตอนเย็นๆ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
I never see you happy. You always treat me badly. You say.